I'm gonna wake up, yes and no. I'm gonna kiss some part of, I'm gonna keep this secret. I'm gonna close my body now. Kiss die.
เจอเหยื่อคนหนึ่งแล้ว อย่างนี้ต้องตามไปฆ่า เดี๋ยวจะอัดไปให้ดูว่าเซิร์ฟจริงมันเล่นกันยังไง <laughs> สักแป๊บหนึ่งเนี่ยแหละ โอ้โห ตรงนี้มีหญ้าปิดเลยเว้ย เฮ้ย มีคนอยู่บนนั้น
ตอนนี้เล่นมีกี่คนแล้ว
มันวิ่งเข้าหลังสถานีตำรวจเว้ย โอ้โห ปิดก่อนอะไรก็ไม่รู้ขึ้นเต็มไปหมดเลย โคตรรกหูรกตาเลย
โหคนเติมเยอะมากเลยนะ สงสัยแบบว่า โดนดักเยอะอะไรเยอะแบบเนี้ยสงสัยจะ อดทนไม่ไหวแล้ว ดูหน้าพูดเติมนี่แบบว่า ยังไงไม่รู้ จี ที เอ Daisy O Top Daisy มันหมายถึงซอมบี้ใช่ป่ะ
อุ้ย โอ้โห ตายกู สู้ปักแป๊กไม่ได้